สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตเกี่ยวกับการใช้ไขควงวัดไฟเช็คไฟนะครับ ว่าเช็คยังไงใช้งานยังไงนะครับ นี่ครับเขาเรียกว่าไขควงวัดไฟนะครับ วิธีการเช็คไฟเราอยากรู้ว่าไฟมันมารูไหนนะครับ วิธีง่ายๆในการเช็คไฟนะครับ นี่ครับ ใช้อุปกรณ์ไขควงวัดไฟสอดเข้าไปนะครับ ตรงรูตรงๆเลยนะครับ จากนั้นให้เราใช้ปลายนิ้วมือแตะกับตัวนี่นะครับ ทองเหลืองนี้นะครับ ตรงปลายนะครับ แล้วเราก็สังเกตบริเวณ ตรงกลางๆนะครับ ว่ามันมีไฟไหมนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับว่ามีไฟไหมเนี่ยครับ แสดงว่ารูนี้ไม่มีไฟนะครับ ทีนี้มาอีกรูหนึ่งนะครับ เสียบเข้าไปตรงๆนะครับ เห็นไหมครับนะครับ เสียบเข้าไปตรงๆครับ จากนั้นเราก็ปลายนิ้วมือแตะสัมผัสตรงปลายนะครับนะครับ สังเกตดูครับ เห็นไหมครับ ไฟมาแล้วครับ เห็นไหมครับ ตรงตรงปลายนิ้วชี้ผมเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยไป ผมปล่อยตัวนี้นะครับ แล้วก็แตะนะครับ แตะนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไฟไหมครับ เห็นไฟมาไหมครับ แดงๆ เห็นไหมครับ ตรงปลายนิ้วชี้ผมเห็นไหมครับ ไฟมาเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ แตะ สีแดงปล่อยไม่มีไฟ แตะเห็นไหมครับ นี่แสดงว่ารูนี้ไฟมานะครับ นี่ครับวิธีการใช้ไขควงวัดไฟเช็คไฟนะครับ ง่ายๆครับผม